สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะคำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เหมาะกับคนอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ทุกคนแนวทางก็นะ อ่ะ ดาวนะคะ เมื่อคืนดาว วี ไอ พี ดาวเดียว เมื่อเช้าเมื่อวานได้แล้ว โอ้ดูก่อนนะ <coughs> อ๋อ โอ้ ได้สองแปดนะคะ อืม ไปอะไรดีแล้ววันเนี้ย วันนี้นะทุกคนดาว วี ไอ พี นะ วัดใจมากๆนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ วันนี้นะ สำหรับวันนี้นะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ วันนี้นะคะทุกคน อยากจะบอกว่า วันนี้นะทุกคน <laughs> อืม มันเป็นอะไรที่ยากมากนะทุกคน เป็นคนหลายจิตหลายใจ ค่ะ พี่คนนั้นมาซื้อน้ำแข็งอยู่นะ วิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดนะ ดาว วี ไอ พี ไปอะไรเอ่ย หนึ่งสามจ้ะ อ่า ฟันหนึ่งนะจ้า ฟันหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามสองสามหกสามเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามสองสามหกสามเก้า แต่ว่าเราจะไม่เจาะอะไรให้นะทุกคน เราจะเจาะเป็นแค่บางตัวเท่านั้นนะ อ่าตกใจหมด นี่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  นี่นะคะ หนึ่งสามอยู่ใส่ หนึ่งสาม นี่ นี่คือเน้นนะทุกคน หนึ่งสามศูนย์หก แล้วก็อะไรอ่ะ หนึ่งเก้า ที่จริงเราไม่จำเป็นต้องเจาะหนึ่งเก้าอะไรก็ได้นะ เพราะว่าเราจะวิ่งรูดอยู่แล้วนะ ศูนย์เก้า อยู่ในนี้หมดแล้ว แต่เราอยากเจาะให้ หกเก้าค่ะ ใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวนะ เอ้ย ตายแม่จ๋า ศูนย์หก หกเก้า สามเก้า ใช่ไหม ใช่ไหม ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ศูนย์หก แล้วก็หนึ่งสามนะ สองสี่หกตัว โอเค ไม่จำเป็นต้องกลับหนึ่งหกหรอกคุณ เพราะว่ามัน นะ แน่ ถ้าหนึ่งสามเป็นเจ็ดสามนี่ก็คือจบนะ เอา <laughs> แค่นี้แหละ อันนี้เรื่องจริง ไหม เรื่องจริงไหม เรื่องจริงไหม <laughs> อืม นับก่อนนะว่าได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ มันเยอะแล้วอ่ะ วันนี้ต้องวัดใจ สองหนึ่งหนึ่งสอง นะ เจ็ดสอง ถ้ามาเจ็ดสองคือจบนะ เลิกนะครับผม <laughs> อืม นะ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  มา จะมา อันนี้ให้ทุกคน อย่าให้ไปศูนย์แปดด้วยซ้ำไป ศูนย์สี่ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เอาเยอะ วัดใจไปตามสูตรของเขานี่แหละ มาก็คือมานะทุกคน ถ้าจะเบิ้ลก็นี่แหละค่ะ ห้าตัวนี่แหละ หนึ่งหนึ่ง สามสาม ศูนย์ศูนย์ หกหก อ่า เดี๋ยวกันนะทุกคน เดี๋ยว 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 สามสาม เก้าเก้า แปดแปด อ่ะ เด่นหนึ่งห้านะ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว สองทุ่มเหรอ แป๊บนึงนะ ป่ายึกยัก จะเสร็จแล้ว
แป๊บเดียวได้ไงอ่ะ
จะ
ยาว
จะเสร็จแล้ว <laughs> ลงคลิปนี้ก็กลับบ้านได้แล้ว แป๊บนึง ถ้าใครอยากได้ห้าลาวเช้านะคะ ทุกคนอยู่ในกลุ่มนะ ประชาชนลาวสันติภาพ อะไรนะ แล้วอะไรนะ ประชาชนลาวสันติภาพ ลาวเช้าลาวพิเศษ ที่เราลงในอ่าโอ้แม่จ๋า เด่นหนึ่งกับห้านะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าแปดนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะ วันนี้วัดใจมากๆนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันจริงๆนะวันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางจริงๆนะ ถ้าไม่มาหนูมาซ่อมให้นะ แก้วก็จะพูดอย่างนี้ตลอดนะคะทุกคน คือเป็นคนไม่โลกสวยนะ มาก็คือมานะ เราอ่ามาทางนี้แล้วเราจะไปอันเว้าบ่บ่จริงบ่ได้เด้ เออ เราต้องเว้าความจริงเนาะ เออ เออ เราต้องเว้าความจริงได้อืมถ้าไปตรงนี้จริงๆคือ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามสองสามหกสามเก้า แล้วเราเจาะ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด ให้แค่นี้นะคะ ก็คือ หนึ่งสามเก้า นี่ ถ้าวินสามตัวก็คือ หนึ่งสามเก้า นี่นะ นี่คือวินสามตัว ถ้าวินก็คือ หนึ่งสามเก้า นะ วิน หนึ่งสามเก้า นะคะทุกคนนะนี่นี่ ถ้าวินกันจริงๆก็คือ หนึ่งสามเก้า นี่แหละค่ะ หรือว่า หนึ่งเก้าศูนย์ เนี่ย วินกันได้นะคะเนี่ย แต่เรานี่หนึ่งไป หนึ่งเก้าสาม หนึ่งสามเก้า นะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะ เด่นหนึ่งกับห้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะ อ่ะ วันนี้ก็เขาเป็นคนโดดเดี่ยวไง ก็ต้องวัดใจอยู่แล้วนะทุกคน <laughs> แก้วเป็นคนที่ไม่ต้องบอกว่าอัดกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เราไม่พูดอย่างนั้นนะ เราคือชอบตามไม่ชอบผ่านให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ หกห้าไหม หกห้าไหม สองสี่ เก้าห้าเหรอ เอาไงดีอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดพอ หกห้า ถ้ามาหกห้าก็ <laughs> โอเค ประมาณนี้แหละ ขอให้โชคดีนะคะ วัดใจไปเลยค่ะ